แม่ของท่านพระอาจารย์อภิชัย
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นแม่ค่ะ
พระอาจารย์อภิชัยนี่เป็นเป็นลูกคนที่
ลูกคุณ เขาคนเดียวอะค่ะ
เป็นลูกคนเดียวเลย
ค่ะ
วันนั้น
เขาคนเดียว
หลังจากคุณแม่ทราบข่าวแล้วความรู้สึก
ก็ตอนนั้นคือบอกว่า เขาบอกว่าถูกยิง แค่บอกว่าถูกยิง แต่ว่า เขาได้บอกว่าเสียชีวิตอะค่ะ แต่คิดว่า เออ ท่านคงไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร บอก บอกว่า เออ ลูกหลวงของแม่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร แต่พอมาถึงที่โรงพยาบาลเขาบอกว่า ท่านสิ้นใจแล้วอะค่ะ ทำไมเขาทำมาแบบนี้อะคะ ทำไมอะคะ ทำไมเขาไม่ช่วย ทำไมเขาทำแบบนี้ ทำไมคะ ทำไมเราไม่ลุกขึ้นสู้ ทำไมเขาต้องทำเราแบบนี้ กี่ครั้งแล้วล่ะคะ ที่เขาทำแบบนี้อะคะ
แม่เห็น
ใครทำไมอะคะ
แม่เคยเห็นก่อนหน้านี้เห็นพระหลายรูปที่โดนกระทำแบบนี้นะ
ค่ะ เคยเป็นมาก่อนน่ะค่ะ
ตอน ตอนนั้นตอนที่ลูกเราบวชใหม่ๆนี่เราเคยมีความคิดบ้างไหมว่าเอ๊ะลูกเราจะเป็นอันตรายหรือเปล่าหลังจากมาบวชอยู่เป็นพระสงฆ์ในพื้นที่
คือว่าไม่คิดอะค่ะ ไม่เคยคิดค่ะ
ไม่ โดยเฉพาะในโคกโพนี้ได้ข่าวเป็นชาวพุทธ
ค่ะใช่
เป็นส่วนใหญ่
อ่าขณะนี้เทสวดเป็นเสียงพิเศษคณะแม่ครัว
ค่ะเพราะว่าคิดว่า เออเขาอยู่ในพุทธศาสนาค่ะ
อ่าคณะแม่ครัว
แต่เขามาย่ำยีแบบนี้อะค่ะ
อ่า
เขาทำอย่างงี้ได้ไงคะ
การรวมมาสวดเป็นเสียงพิเศษแม่ครัว
ทำไมเราไม่คิดจะสู้อะคะ
ของวัดที่มาโคที่ช่วย
ต้องสู้นะคะ
ชาวพุทธ
งานใน
ชาวพุทธของเราต้อง
ถึงเวลาแล้วที่จะลุกขึ้นมา
ตลอด
สู้นะคะ
อ่าช่วยงานตลอดทางวัดใดที่มีคนตาย
สู้กันทุกคนนะคะต้องร่วมมือกันนะคะต้องร่วมมือกันนะคะ
สาธุสาธุ
ช่วยกันค่ะ
สาธุ
เพราะฉะนั้นพร้อมแล้ว
ช่วย
อนุโมทนา
ก็
กันให้ถึงที่สุดนะคะ ร่วมมือ
ขอตัวแทน
เชิญพร
กันร่วมมือกันนะคะ
แม่ครัวคนหนึ่งจุดเทียน
สาธุสาธุ
ช่วยกันนะต้องช่วยกัน
จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ไม่ไม่ไม่
อยู่ตรงเนี้ยนะคะ
อ่าขอตัวแทน
เนี่ยเสียใจมากที่สุดเลยค่ะ
แม่ครัวหนึ่งคนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
เสียใจมาก เห็นว่า
ญาติญาติคุยกันว่ายังไงบ้างหลังจากทราบข่าวแล้ว
ก็เขาบอกว่า เออ ไม่มีแบบว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นกับท่านน่ะค่ะ เพราะท่านเป็นพระสงฆ์ เขาอยู่ในตรงนี้อะค่ะ คือถ้าว่าธรรมดา คนธรรมดาไม่เป็นไร คงจะไม่เท่าไร ใช่ไหมคะ แต่เนี่ยเขาเป็นพระสงฆ์ เขาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ใช่ไหมคะ ค่ะ
การสูญเสียครั้งนี้เนี่ยนอกจากคุณแม่แล้วพระพุทธศาสนาที่จะสูญเสียแล้วเนี่ย
อ่าจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในการจุดธูปเทียนสองลำ
อนาคตของพระพุทธศาสนาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะเป็นอย่างไรต่อไปถ้ายังมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆ
ก็ได้ ได้จุดธูปเทียนลำที่ธรรมะ ครูประจำก็ได้
ก็เนี่ยค่ะ มันยังไม่แน่เลยค่ะ คงจะหมด ถ้าอยู่อย่างงี้คงจะหมดนะคะ
ถ้าไม่ถ้าชาววันนี้ชาวพุทธไม่ลุกขึ้นมาสู้
ถ้าเออค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าวันนี้ผู้รับผิดชอบยังไม่สนใจ
ใช่ค่ะ
พระพุทธศาสนาก็มีโอกาสหมดจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้
ใช่ๆ ๆๆใช่ ทำไมเขาเงียบอยู่ได้ล่ะคะ ทำไมเขาเงียบ ขอถามหน่อยเถอะค่ะ ตั้งนานแล้วอะค่ะที่เป็นมาแบบนี้อะค่ะ ตั้งแต่ครั้งก่อนที่พระที่ยะลา ใช่ไหมคะ
เจริญพร
ค่ะ แต่เขาก็ยังเงียบ เขาทำได้ไงคะ ขอถามหน่อยเถอะค่ะ
ถ้าโยมแม่มีโอกาสที่จะบอกกับผู้ที่ลงมือหรือพวกที่อยู่เบื้องหลังต่างๆเนี่ยอยากจะบอกอะไรเขา
คืออยากจะบอกว่า เขาทำได้ไง ขอหยุดเสียทีเถอะค่ะ นะคะ ขอหยุดได้แล้วค่ะ จะย่ำยีถึงไหนอะคะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ
สาธุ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 ขอบคุณโยมแม่มากนะอนุโมทนาขอบ
พอแล้วค่ะ